สกิดข่าวสามเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
มีไหมมีคนบอกว่าพี่เรวัตแบบขี้โม้มีบ้างไหม
ไม่มีมีแต่ไอ้พวกเด็กแม่นเพิ่งเกิดตอนหลังเนี่ยมาเนี่ยไอ้มาพิมพ์
พิมพ์อ่าอ่า
อะไรคอมเมนต์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พิมพ์คอมเมนต์เนี่ยนะ
ว่าโม้ขี้โม้เงี้ย
ครับแต่ว่าไอ้ที่คนจะมาพูดเนี่ยไม่มีใครกล้าพูด
เออ
ไม่มีใครกล้าพูด
คือแทนที่จะพิมพ์ให้มาพูดต่อหน้าดีกว่า
มันไม่กล้ามาพูดหรอกแต่ว่ามันมีลายหนึ่งที่ท้าไง
อ่า
ไอ้แน่จริงมึงมายิงกับกูสิวะ
มีไหมมีเหรอฮะ
มีลายหนึ่ง
อุ้ย
ลายหนึ่งก็เลยเช็ค
เจอไหม
ให้ลูกน้องปสเช็คเช็คก็เจอ เจอ
อืม
ปรากฏว่ามันเกลียดตำรวจมันเคยโดนจับที่สน.พระโขนงมันอายุแค่สามสิบสองเองถูกจับเรื่องกัญชา
อืม ครับ
นะครับและบ้านมันอยู่ที่บุรีรัมย์ ก็เช็คปรากฏว่าเราเช็คแล้วมันมารับจ้าง
อืม
ทำงานอยู่ที่เขาใหญ่
ครับ
ก็เลยไปล็อกตัวขึ้นมา
อืม
ล็อกตัวมาบอกมึงใช่ไหมท้ายิงกู
อ่าอ่า
มันก็บอกไม่ได้ยิงกับไอสัตว์นี่โทรศัพท์มึง ไปกับกูไปในป่าที่เขาใหญ่เนี่ยกูเตรียมปืนมาให้แล้ว
อ่า อ่า
จะได้ดวลกันไงมึง
นี่เร็วๆนี่เองเหรอ
หนุ่มๆเนี่ย โอ้ยกราบตีนขี้โมกเปียกรองเท้าหมด
ขี้มูกเปลี่ยนรองเท้า
ครับ ก็ไม่
ขี้มูกขี้มูกของเขาเนี่ยนะ
ขี้โมกของมันเนี่ยเปียกรองเท้าหมดเออ
ขี้มูกเปลี่ยนรองเท้า
เอาหัวมาไถรองเท้าอยู่นั่นนะ ก็เลยตบสั่งสอนไป
นี่นานยังไงนี่ไม่นานนี่เหรอที่โพสโพสเนี่ยเหรอฮะ
โพสโพสเนี่ย
โอ้โห
โพสโพสเนี่ยคือผมไม่ชอบใช้แจ้งความ ชีวิตนี้ไม่เคยแจ้ง
ท่านท่านพูดแบบนี้ท่านไม่กลัวแบบว่าอุ้ยทำผิดกฎหมายเนี่ยมาพูดอย่างนี้ตำรวจ
กูกูทำผิดกฎหมายมึงก็จับกูให้ได้ดิ
อืม
เออ
อืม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  แล้วอย่างมีมีไหมแบบในแบบโซเชียลที่เขามาต่อว่าต่อขานเราว่าแบบไอ้อย่างเรื่องของน้องพรอย่างเงี้ยหาว่าแบบไปลุมทรงลุมโทรมซ้ำไปมีอย่างเงี้ย
นี่นะ เราเป็นคนเนี่ยอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่า
อุ้ย อืม
จริง
เดินตามทางก็ต้องมีหมาที่มันต้องเห่าบ้าง
หมาเห่า โอ้ยเป็นเรื่องธรรมดาหมาเห่าเนี่ยถ้ารำคาญก็เตะให้ลอยไปเลย
อืม อืม
นะแต่ว่า
ฮะ
มันจะมาเห่าเนี่ย เราไปสนใจเสียงหมาเห่าเนี่ยแค่ไปไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ย แม่เป็นหมื่นคอมเมนต์ลายตา
อืม
ลายตาแต่ผมเนี่ยจะมีทีมงานไง จะก๊อปมาให้ดูบอกอย่าก๊อปมาเฉยๆต้องเช็ค user ด้วยปลอมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนณวันนี้เวลานี้มันอยู่ตรงไหน
อื
ผมจะมีทีมงานบังเอิญแม่นเคยเป็นอดีต
ม
ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ที่ทำเรื่องเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมาสามปีเพราะนั้นมึงหนีกูไม่รอดหรอก
ครับ อืม อื
มึงหนีกูไม่รอดหรอก
ม ฮะวันนี้เราได้คุยกันแบบว่าส่วนตัวแล้วนะพี่นะไม่ได้มีคดีคนเดิมคดีอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ครับ ได้ตามสบาย ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีคนเนี่ยติดเข้ามาติดตามดูแล้วอันนี้เป็นอันนี้เป็นไลฟ์พิเศษนะครับ
ครับ
พี่วัดผมเข้าเรื่องเลย
ครับ
ผมอยากรู้จริงๆว่าจริงๆแล้วพี่เป็นตำรวจแต่อายุเท่าไหร่ก่อน
เป็นตำรวจ ติดร้อยตำรวจตรีนะอายุยี่สิบสอง
ฮะ อืม
ยี่สิบสองปี
แล้วก่อนหน้านั้นพี่ทำอาชีพอะไรฮะ
เออเป็นเสมียนโอ้โหมาหลายอาชีพเว้ย
จริงเหรอฮะ เหรอ
<laughs> คือเรียนเนี่ยมันก็โดนไล่ออกมาสามสถาบัน
ฮะ
เรียนมศสี่ก็โดนไล่ออก
อืม
ไปเรียนเกษตรก็โดนไล่ออกเรียนวิไลครูก็โดนไล่ออกต้องไปอ่านหนังสือสอบเทียบเอง
ครับ ครับ
และใช้วุฒิ มาสอบเข้าบรรจุครูและเป็นเสมียน
เป็นครูก็เคยเป็น
ครูก็เป็น
เสมียนก็เป็น
เสมียนอำเภอนี่ก็เป็น
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงถึงได้มาเป็นเป็นตำรวจนะเนี่ย
สอบปลัดอำเภอได้ก่อนสอบปลัด
ฮะเป็นปลัดก็เป็น
เป็นปลัดอีกนะ
เป็นครูเป็นปลัดเป็นเสมียนเป็นโอ้โหแล้วมีเป็นอื่นอีกไหมฮะ
แล้วมันดูแล้วมันไม่ชอบคือใจมันรุ่มร้อนอยากจะจัดการให้พวกคนร้ายพวกโจร
อ่า อื
โจรที่มันปล้นฆ่าตานะฮะ
ม ครับ
แล้วก็เลย
หมายถึงว่าตาตาเคยถูกโจร
ตาถูกโจรปล้นฆ่า เฒ่าแก่ก๊กแซ่โคถูกโจรปล้นฆ่าโจรสี่สิบคนบุกปล้นฆ่า
สี่สิบคนที่จังหวัดอะไรตอนนั้นเนี่ย
ที่ บ้านพนมเศษ ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะฮะ
โอ้โหบุกเข้าไป
บุกเข้าไปบุกปล้นฆ่าชาวบ้านก็ตายตา
คือฝังใจว่าแบบอยากตามล่า
มันต้องฆ่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
โอ้ย
ก็คิดอย่างนั้นไงนั่น
คิดในใจอย่างนั้น
ครับ
อ่าอ่าอ่าหลังจากนั้นก็คือเลยไปสมัครเป็นตำรวจใช่ไหม
มาเป็นตำรวจลาลาออกจาก ปลัดอำเภอมาเป็นตำรวจ
อืมครับครับ
ครับ
แล้วพอเข้าไปเป็นตำรวจนี่จุดเริ่มต้นนี่ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเรา happy ไหมตอนนั้นเป็นยศอะไรฮะตอนที่ไปเป็น
ไอ้เริ่มต้นจากนายเรวัตก็เป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรีเรวัตเลย แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกไปมันต้องฝึกกตะกศิลาให้มันครบก่อน
คืออะไรฮะศึก
ต้องจบปริญญาโท ผมมีหลักเกณฑ์อย่างนี้ พี่หนุ่มหนึ่งต้องจบนิติศาสตร์สองต้องร้อยตำรวจตรีสามต้องจบปริญญาโทสี่ต้องเป็นมือปราบให้ได้
ครับ ครับ
เราก็มาเรียนปริญญาโทช่วงเรียนปริญญาโทก็อยู่ที่ รองสารวัตรแผนกความชอบกรณีพิเศษกองกำลังพลกรมตำรวจนะ
อืม
จนกระทั่งถึงปีสองแปดก็จบครบบริบูรณ์แล้วก็สมัคร
ครับ
สมัครใจไปอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นถิ่นที่ไอ้โจรที่มันปล้นฆ่าตาเนี่ย
ไปอยู่ที่นั่น
โคตรเหง้าเหล่ากอมันอยู่ที่นั่น
ตามล่าไหม
ตามล่าพูดกันตรงๆนะ
อืม
ตามล่าแล้วก็ไม่ได้ใช้กฎหมายตามล่าเพราะมันไม่มีหมายจับแต่เรามีบัญชีรายชื่อว่าเป็นใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
แล้วอ้าวแล้วแล้วพี่เรวัตไปตามสืบได้ยังไงฮะ
ตามสืบนี่มันรู้ตั้งแต่สมัยอาแล้วเพราะผมอายุสิบสองนี่ก็ตามล่าไปอาผมคือจ่าสิบตำรวจดิเรกสุขทวีเนี่ยอาเขยเนี่ย
ครับ
เขาตามก็เอาผมไปคือบ้านผมครอบครัวผมก็เดิมเป็นคนมีฐานะนะเจ้าของโรงสีนะสองโรงอ่ะ
ครับ อืม
แต่พอกงโดนยิงตายนี่เราก็เหลือเงินเท่าไหร่เราก็มาจ้างตำรวจฆ่าโจร
อ่า
ถ้าใครฆ่าได้ก็ให้หัวละห้าพัน
ในยุคนั้นนะ
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นอ่า
และเขาก็ปั้นเราเป็นพยาน
ครับ
ตำรวจยิงใครตายก็ให้ผมไปชี้ว่าใช่ไหม
อ่า
ผมก็ไปชี้ว่าใช่
ตอนนั้นเห็นคาตาเลยป่ะ
ไม่ได้เห็นไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาปั้น
อ้าวเขาปั้น
เขาปั้นตำรวจปั้น
ในยุคนั้นในยุคนั้น
ยุคนั้นในยุคนั้น
<laughs>
คือถ้าเอาน้าผมที่เห็นเนี่ย
ครับ
น้าผมโดนฆ่าแน่
อืม
ไล่นาลงสีต้องปล่อยล้างหมดเพราะกลัวโจรตำรวจมีสามสิบคนโจรมีสี่สิบคนมันสู้ไม่ได้เขาก็ให้ผมเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นเห็นคนร้ายและจำหน้าได้เวลาตำรวจไปยิงเนี่ยเขาล็อกตัวได้ก่อนเขาก็มาขยายผลใช้คำว่าขยายผลกัน
อืม ครับ
นะครับเขาก็รู้หมดว่าใครมาร่วมบ้างมันก็รับสาภาพใครมาร่วมบ้างเราก็ได้รายชื่อครบสี่สิบแล้ว
อืม
ครบสี่สิบแล้ว
ครับ
นะครับก็ศพกงตั้งได้สามวันโจรก็ตายไปสี่แล้ว
อ่า
เราก็มีหน้าที่ไปชี้แล้วเขาก็ถ่ายรูป
อืม
ไอ้โจรมันก็เลยรู้ว่า ไอ้เด็กคนนี้นี่พยานเนี่ย
อ่า
ไอ้เด็กเวรเนี่ยมันก็เลยตามฆ่าเราผมก็เลยไม่ได้เรียนเลยปห้าปหกปเจ็ด
โจรตามฆ่าตั้งแต่อยู่ปห้า
โจรตามฆ่าเพราะเป็นพยานปากเดียวไง
อืม
อาก็เลยให้พกปืนไปโรงเรียนก็ต้องมองซ้ายมองขวา
ครับ
คนมันก็ต้องเอาตัวรอด กลัวจนกระทั่งต้องสู้
อืม
นะครับมันก็เลยต้องสู้ตั้งแต่เรายังไม่ค่อยจะรู้ความอะไรเลยแค่อายุสิบสองอ่ะ
ครับ
หมามันยังสู้เลยแล้วผมเป็นคนเนี่ยมันก็ต้องสู้นะฮะ
ทีนี้พอเราได้เป็นตำรวจปุ๊บแล้วบอกไปตามล่านี่ไปตามล่าแล้วเจอไหมฮะ
เจอ
ตอนนั้นเป็นเป็นยศว่าที่ร้อยตำรวจหรือว่า
มัด ไอ้ร้อยตำรวจเอกแล้ว
เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วนะตอนที่ไปตามเนี่ยนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกแล้ว อ่า
เออแล้วไปตามมันเจอได้ยังไงฮะ
ไป เจอสิเราเช็คได้นี่มันมีเมื่อก่อนมีทรสิบสี่มีทะเบียนบ้านนี่เรารู้ชื่อนามสกุลจริงมันเนี่ยก็รู้แล้วมันพักที่ไหนโคตรเง่าเหล่ากอมันเป็นใครมั่ง
ครับ
เราก็ไปสะเดาะเคราะห์ซะ
อืม
เข้าใจคำว่าสะเดาะเคราะห์ไหม
สะเดาะเคราะห์คือทำบุญให้เหรอฮะ
ให้แม่นไปเกิดใหม่
อุ้ย
อ่า
<laughs> สะเดาะเคราะห์อย่างนั้น
ครับ
กี่คน
อยู่ลพบุรีนะช่วงอยู่ลพบุรีสองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบกว่าคน
ใช่
โอ้โห คืออ่ะแล้วแล้วพอยิงเราก็เราคือถ้าเกิดเราวิสามันใช่ไหมตอน
ไม่วิสามันผมก็ยิงมันแบบคนร้ายอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าใครยิง
อุ้ย เหรอฮะแต่คดีมันหมดอายุความไปหมดแล้วนะตอนนี้
หมดอายุความก็เล่าได้ นะครับ
<laughs>
ผมเป็นคนแค้นแล้วเก็บความแค้นเดี๋ยวนี้ก็ยังแค้นอยู่
อืม
แต่ว่าพอมาถือศีลหลังเกษียณนี่มันก็ปลงปลงไป
หมดไหมฮะพี่นวัดตอนนั้นยี่สิบคน
หมดคนสุดท้ายได้ปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ดนะ
ครับ
ไปเจอได้ไงคนสุดท้าย
ไปเจอโดยบังเอิญคือน้าเขยผมนายสุวิทย์กำสกุลเนี่ยเขาไปเจอมันหนีไปอยู่เขื่อนที่ ที่ เขื่อนเขาแหลมอ่ะ
อืม
มันไปสร้างแพแล้วรับซื้อปลาซื้ออะไรอย่างเงี้ย นะผมไม่เจอโดยบังเอิญ
อืม
ว่าไอ้คนนี้แหละคือไอ้เสือดำที่ว่ามันเป็นคนยิงเลยตัวที่เป็นคนยิงเลยนะ
อ่า
ผมก็ขับเรือหางไปไปคนเดียวอะ ขับเรือไป
อืม
ขับเรือไปคนเดียวก็ขึ้นไป
นี่เอาไปทำเป็นหนังได้เลยนะเนี่ย เคยมีคนเอาไปทำเป็นหนังไหมฮะเรื่อง
อ่า เดี๋ยวก็ขึ้นขับเรือไปขับเรือหางไปคนเดียวอ่ะมันก็คิดว่าผมจะไปติดต่อขายปงขายปลา
อ่ะขับเรือไป ฮะฮะ อ่าอ่า
ผมก็ถามว่าลุงชื่อลุงดำใช่ปะ
อืม
โอ้ผมเคยได้ยินชื่อลุงดำที่เป็นเสือดำมันก็คุยโม้ไงเอ้ยกูเสือปล้นมาสมัยเก่าอะไรมันก็คุยเลย
เออ ครับ
บอกลุงจำได้ไหมลุงเคยยิงเถ้าแก่ก๊กที่บ้านพนมเศษอ่ะ
อ่าอ่า
มันบอกเฮ้ยมันขาดอายุความผมก็ไอสัตว์ไม่ขาดอายุแค้นกู
อุ้ย เอออ๋อมันขาดอายุความ
แต่ไม่ขาดอายุแค้น
ไอสัตว์ไม่ขาดอายุแค้น
ครับ
เปรี้ยงซะเลย หงายเลย
ไม่รู้
อืม
เราก็ขับเรือหนี ก็จับไม่ได้อีกแหละ
อ๋อ
ก็หมด
โอ้โห
เรื่องคาใจ ไอ้เรื่องอื่นก็มามาร์ก
สัตว์ไม่ขาดอายุความไอสัตว์แต่ไม่ ขาดอายุความแต่ไม่ขาดอายุแค้น
ไม่ขาดอายุแค้น
โอ้ ไอ้นั่นคือก็สุดท้ายคือนั่นคือคนสุดท้ายเสือดำ
คนสุดท้าย
แล้วหลังจากนั้นคือเราก็ เข้ามาสู่วงการที่เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจมือปราบมาตลอดเงี้ยเหรอฮะ
เป็นตำรวจนี่ก็ตั้งคือผมเนี่ยมัน มันเหมือนกับถ้าทำ case study ผมเนี่ยนะ
ครับ
เหมือนคนมีความเจ็บแค้นแล้วก็ โกรธแค้นพวกคนร้าย
อืม
โดยเฉพาะพวกโจรเสือปล้นฆ่าเนี่ยมึงจะเป็นเสือเก่าเสือใหม่เนี่ยมึงคือหมาในสายตากู
อืม
นะครับ แล้วใครที่เป็นมือปืนจับตัวเรียกค่าไถ่ผมจะรวบรวมรายชื่อ
ครับ
รวบรวมรายชื่อแล้วจะเก็บเมื่อก่อนเนี่ยคนมันจะไม่ค่อยถ่ายรูปกัน
ครับ
ไม่ค่อยมีประวัติแต่ว่าเราเนี่ยจะไปค้นทรสิบสี่คือทะเบียนบ้าน
อืม
แล้วมันทำรูปบัตรประจำตัวเราก็จะไปสำเนาบัตรแล้วก็เอารูปไอ้พวกนี้มาขึ้นปฏิทินแม่โขงแม่โขงไอ้ที่เขาโชว์โป๊กันอะไรกันแต่
ครับ อ่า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 ผมชอบดูมากเลย
อ่าใช่
หลังๆดูไปดูมาปฏิทินติดกันได้ไงก็ไม่รู้
<laughs>
เปิดหน้านี้เปิดหน้านี้เอ๊ะทำไมเปิดไม่ออกติดติดติดดึง
มันเปียกอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ติด
เดี๋ยววันจันทร์กูกลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะได้โดนโดนไม้มา
ไม้อะไรวะ
สักวันหนึ่งเหอะโดนไม้สามหน้าเอามา
หน้าพระ
กูกูตี กูตี กูตีแม่งเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไป
ไม้